สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมแล้วนะครับชายเอสเซคอนเนอร์โคราชนะครับ คลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่กำลังมาหา อาคารพาณิชย์นะครับสำหรับเปิดเพื่อทำโชว์รูมนะครับเพื่อจะแบบอยากจะได้แบรนด์หน่อยนะครับติดเส้นถนนเส้นหลักห้องหน้ากว้างๆนะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะๆราคาไม่แพงเลยนะครับติดถนนมิตรภาพใกล้สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ตัวปากช่องใกล้ตัวเขาใหญ่ด้วยเนี่ยราคาไม่แพงตึกนี้น่าเหมาะมากเลยคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่ตัวเขาใหญ่ที่ปากช่องนะครับ วันนี้ผมจะมาขายแล้วก็ปล่อยเช่าอาคารพาณิชย์ซึ่งอยู่ติดกับเส้นมิตรภาพเลยนะครับหาง่ายมากเลยนะครับหาง่ายยังไงนี่ตรงข้ามก็คือพรีเมียมเอาท์เลทนะครับใครที่เคยพาลูกพาแฟนมาซื้อของเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องเคยผ่านแน่นอนนะครับมีสตาร์บัคอยู่ด้วยนะครับแล้วอาคารพาณิชย์ที่เราจะมาขายแล้วก็ปล่อยเช่าวันนี้อยู่เยื้องกับพรีเมียมเอาท์เลทเลย ซึ่งมันจะใกล้อะไรบ้างเนี่ยตรงไปนะครับก็จะเจอเดลิโอแทบจะติดกันเลยนะครับแล้วก็เจอแมคโดนัลล์ห่างจากตึกที่ผมจะขายเนี่ยนะแค่100 เมตรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปเจอที่โลตัสนะครับโลตัสปากช่องเนี่ยห่างจากเนี่ยประมาณแค่200 เมตรเท่านั้นเองนะครับทางนี้เนี่ยคุณสามารถยูเทิร์นแล้วก็ม้วนขึ้นไปตัวเขาใหญ่ได้เลยจากนี้ไปตรงแยกเนี่ยขึ้นสะพานเนี่ยก็ประมาณ 1.5 กิโลเท่านั้นเองนะครับอาคารพาณิชย์ที่จะมาขายวันนี้เนี่ยก็คือมีด้วยกัน2ห้องเลยนะคุณสามารถเช่าก็ได้หรือว่าคุณสามารถซื้อก็ได้นะครับ ก็คือ2ห้องด้านนี้เลยห้องมุมเลยนะครับซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ ที่พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีด้วยกัน3ชั้นครึ่งเลยนะติดถนนมิตรภาพด้วยแบบติดเลยนะครับแล้วที่จอดรถเนี่ยคุณจะเห็นว่าที่จอดรถอ่ะเยอะมากจอดกันได้ 3-4 คันดังนั้นเนี่ยอาคารพาณิชย์ pain point ส่วนใหญ่นะครับก็คือเรื่องที่จอดรถมันไม่มีนะครับแล้วก็ทำเลไม่มองไม่เห็นอันนี้เนี่ยมาจากกรุงเทพยังไงยังไงก็ต้องเห็นนะครับเพราะติดกับตัวมิตรภาพเลยนะครับแล้วก็จอดรถได้เยอะด้วยนะครับพื้นที่ใช้สอยคือเยอะจริงๆนะครับ จะมีห้องก่อนมุมกับห้องมุมห้องมุมเนี่ยนะครับพื้นที่ถึง28ตารางวาเลยนะครับ ห้องติดกันเนี่ยจะอยู่ที่26ตารางวาด้านนี้หน้ากว้าง4ด้านนี้หน้ากว้าง 4.5 นะครับแต่เดี๋ยวผมพาไปเดินดูด้านหลังก่อนที่จะพาไปข้างในนะครับ ด้านข้างเนี่ยติดถนนซอยด้วยนะครับ ตึกห้องมุมเนี่ยยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับนี่ก็จะมีกระจกล้อมรอบเลยเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูอีกทีให้พาว่าด้านนี้เนี่ยคุณสามารถออกซอยได้แล้วซอยมันจะไปมามันจะออกไปด้านไหนเดี๋ยวพาเดินมาดูครับนี่ตัวตึกที่ว่า ทำไมถึง28ตารางวากับ26ตารางวา พื้นที่ไม่ได้สุดแค่ตึกตรงนี้นะครับ พื้นที่ไม่ได้สุดที่ตัวที่ต่อออกมาด้านนี้พื้นที่เนี่ยมาอยู่ถึงตรงนี้ด้านนี้เลยนะครับตรงเสาไฟเลยบริเวณนี้เลยตัวหลักโฉนดนะดังนั้นเนี่ยคุณสามารถต่อเป็นแบบนั้นได้นะครับเพื่อจะทำเป็นโรงรถอะไรต่างๆก็ได้คือต่อยื่นออกมาได้เลย นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเปิดโล่งไว้คุณสามารถทำเป็นโรงจอดรถอะไรต่อออกมาก็ได้เพื่ออยู่ในพื้นที่เขตของคุณนะนี่คือข้อดีเลยด้านหน้าที่จอดรถว่าเยอะแล้วนะครับด้านหลังเนี่ยคุณสามารถจอดรถได้อีกซึ่งตรงนี้เนี่ยติดกับเป็นสามเหลี่ยมแยกออกมานะครับฝั่งนั้นนี้เนี่ยคือถนนเส้นกรุงเทพ ตัวมิตรภาพสายเก่าอะนะไปโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องเนี่ยก็ประมาณแค่8กิโลนะครับเข้าตัวเมืองปากช่องเลย5กิโล ตอนที่เข้าตัวเมืองปากช่องเนี่ยคุณก็จะเจอกับโรงพยาบาลปากช่องนานาเนี่ยแค่ 2.5 กิโลเท่านั้นเองนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าใกล้มากอยู่ระหว่าง มิตรภาพใหม่กับมิตรภาพสายเก่าเลยอยู่ตรงกลางเลยนะครับที่จอดรถได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเนี่ยก็ต่อที่จอดรถออกมาได้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านหน้านะว่าตึกจะเหมาะกับธุรกิจของคุณหรือเปล่าพื้นที่ใช้สอยเยอะขนาดไหนครับ ผมพาทุกท่านมาถึงตัวด้านหน้าแล้วนะครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะปูกระเบื้องพื้นไว้ให้นะครับแต่ไม่มีกันสาดนะคุณสามารถต่อเติมกันสาดเองได้นะครับที่เนี่ยจะเป็นตึก3ชั้นครึ่งห้องคู่นะครับ แล้วก็จุดเด่นก็คือว่าด้วยความที่มันมี3ชั้นครึ่งเนี่ยมันก็เลยจะมีชั้นลอยนะครับอันนี้ทำให้ดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีสำนักทนายความอะไรประมาณนี้เขาเคยเช่าอยู่เขาก็เลยจะกั้นชั้นลอยเป็นแบบนี้ให้เลยครับด้านหลังเนี่ย ด้านหลัง เขาก็จะพวกนี้เนี่ยเขาปูอันนี้ติดให้เลยนะเป็นผนังเบาติดให้ นะครับสามารถกันแอร์ออกได้นะครับด้านหน้าเป็นกระจกอลูมิเนียมปิดให้แล้วสามารถติดแอร์แล้วก็ใช้ได้เลยไม่ต้องกั้นห้องเพิ่มนะครับมีห้องน้ำ1ห้อง นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นโซนพื้นที่ซักล้างซึ่งก็ ตีโครงทำกันสาดอะไรให้หมดแล้วนะครับในไว้จอดรถหรือไว้สต็อกของก็ได้นะครับชั้น2ก็จะเป็นชั้นลอยนะครับพื้นที่โล่งๆไม่มีอะไรแต่หน้าต่างกว้างมากเลยนะสำหรับชั้น2ชั้น3ก็จะมีอยู่2ห้องนอนนะครับ แล้วขึ้นไป อีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีด้วยกันอีก2ห้องนอนนะครับซึ่งห้องนอนเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับซึ่งสภาพค่อนข้างใหม่นะเพราะว่ามันยังไม่เคยมีใครใช้เลยชั้นบนนะครับตั้งแต่ชั้นลอยชั้น2ชั้น3เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีใครใช้เลยก็สภาพค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับแล้วก็จะมีชั้นด่านฟ้าอีกนะที่เนี่ยชั้นด่านฟ้ายังใช้ประโยชน์ได้เยอะด้วยนะครับชั้นด่านฟ้าเนี่ยเขาจะ ทำตัวโครงหลังคา แล้วก็ทำตะข่ายกันนกไว้ให้ด้วยนะครับเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีกดังนั้นคุณจะใช้จริงๆได้ถึง4ชั้นครึ่งเลยนะครับข้างบนก็อาจจะไว้ทำเป็นห้องเอาไว้เก็บสต็อกก็ได้นะครับข้างบนเขามีถังน้ำแล้วก็มีปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับอยู่ทางด้านบนอันนี้คือห้องที่ไม่ใช่ห้องมุมนะก็จะให้เห็นว่าเนี่ยเขาก็เวลากั้นผนังแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับโถงข้างล่างเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ น่าจะประมาณสัก4เมตรกว่าๆได้4เมตร5เมตรได้นะครับโถงด้านล่างสูงมากนะครับส่วนห้องมุมเนี่ยตั้งแต่เจ้าของซื้อมายังไม่เคยมีใครอยู่เลย นะครับ ห้องมุมเนี่ยจะได้หน้ากว้างกว่าห้องด้านโน้น ห้องมุมหน้ากว้างจะอยู่ที่ 4.5 เมตร นะครับ อันนี้ยังไม่ได้กั้นห้องนะครับยังไม่ได้ทำผนังเบาอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะดูโล่งๆโปร่งๆดีนะครับอันนี้ชั้นล่าง ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกกรงเฉยๆนะไม่ได้กั้นสังกะสีไว้ให้นะครับด้านหลังนะครับก็ขึ้นบันไดขึ้นมาก็จะเจอกับชั้นลอยเลย ส่วนที่ต่างกันระหว่างห้องนู้นกับห้องนี้ห้องนี้ก็คือจะมีกระจก เยอะกว่านะครับฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้แล้วก็ฝั่งด้านนู้นมันก็เลยจะดูโล่งโปร่งนะครับใครที่แบบต้องการทำโชว์รูมนะครับหรือทำสำนักงานนะครับซึ่งให้คนหาง่ายแล้วที่จอดรถเยอะๆตรงนี้เหมาะมากเลยคุณสามารถซื้อ2ห้องแล้วก็ทะลุติดได้เลยนะครับจอดรถได้เยอะมากเลยคนเห็นง่ายขึ้นป้ายใหญ่ๆเนี่ยคนยังไงยังไงก็มาเห็นได้ นะครับ อันนี้ก็คือให้ดู2ห้องส่วนชั้น2ชั้น3ชั้น4นะครับด่านฟ้าอะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับ ฝั่งข้างเมื่อกี้เลยนะครับก็เลยจะไม่พาไปดูนะเดี๋ยวผมใส่อินเสิร์ตให้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับแล้วก็ตึกสนใจตึกแถวคู่นี้นะครับซึ่งอยู่ติดกับถนนมิตรภาพปากช่องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับอาคารพาณิชย์เนี่ยคู่นี้เนี่ยจุดเด่นหลักคือเรื่องทำเลนะครับอย่างแรกคือติดถนนมิตรภาพเลยนะครับแล้วก็ใกล้แมกเนตเยอะมากนะครับใกล้กับแมคโดนัลล์แค่100 เมตรใกล้กับโลตัสแค่200 เมตรเยื้องกับพรีเมียมเอาท์เลทด้านหลังติดถนนสองด้านด้วยนะมิตรภาพสายใหม่มิตรภาพสายเก่าด้วยนะครับเข้าตัวเมืองปากช่องเนี่ยแค่5 กิโลห่างจากโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องเนี่ยแค่8 โลนะครับปากช่องนานา 2.5 กิโล นะครับ จากนี่เนี่ยเข้าไปทางเขาใหญ่นะ ใกล้ถึงสะพานเลี้ยวไปเขาใหญ่เนี่ยก็แค่ประมาณโล 5เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นใกล้ทุกที่ที่จอดรถเยอะมาก คุณสามารถจอดรถด้านหน้าเนี่ยประมาณ 20 กว่าเมตรได้ ด้านหลังคุณก็จอดได้อีก 10 กว่าเมตรนะครับ เนี่ยแหละคือจุดเด่นของอาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับ แล้วก็ตัวตึกเขาเนี่ยนอกจากทำเลแล้วนะ ตัวตึกเขาเนี่ยมีพื้นที่เยอะมากเลย มีด้วยกัน 3 ชั้นครึ่งเลยนะครับ 3 ชั้นครึ่ง แล้วตัวพื้นที่ก็ให้เยอะนะ ปกติตึกแถวอาคารพาณิชย์เนี่ยพื้นที่เขาจะให้ประมาณ 20 21 22 ตารางวาเท่านั้นเองนะครับ ที่เนี่ยห้องนี้ 26 ตารางวา ส่วนห้องริมเนี่ยอยู่ที่ 28 ตารางวานะครับ ลึกยาวไปด้านหลังนู่นได้เลยนะครับ ห้องเนี่ยสภาพใหม่นะครับ คุณสามารถซื้อคู่แล้วก็มาทุบติดกันนะครับ ขึ้นไป คัตเอาท์ใหญ่ๆใหญ่ๆได้เลยนะครับ มาจากกรุงเทพยังไงยังไงก็เห็นนะครับ เพราะว่าทำเลดีมาก มองยังมายังไงก็เห็น นะครับ พื้นที่ใช้สอยก็เยอะนะครับ ห้องนอนก็เยอะนะครับ ต่อ เขาจะมีอยู่ 4 ห้องนอนนะครับ ต่อห้อง นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดซื้อแล้วแบบเผื่อคนงานอะไรอยู่ด้วยนะหรือว่าเจ้าของอยู่เองก็ได้นะ ก็ได้ถึง 8 ห้องเลยนะครับ มีด่านฟ้าด้วยซึ่งต่อเติมไม่หมดแล้วทำกันหลังคากันนกทำ ตะแกรงกันนกไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยู่ชั้นบนนะ มองมา ด้านล่างนะ คุณจะเห็นวิวเขาใหญ่เป็นวิวพาโนรามาเลยนะครับจะเห็นเขาใหญ่คือสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำเลดีมาก ใครสนใจนะครับ ตึกแถวคู่นี้นะ เจ้าของขายไม่ได้แพงมากนะเขาขายคู่กันรวมกันนะอยู่ที่ 18 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ คู่กัน 18 ล้านบาท หรือใครอยากจะซื้อแยกยังไงก็มาติดต่อเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ใครสนใจนะครับรีบโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย รีบโทรมาได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ชอบนะครับ อยากจะฝากทรัพย์กับเรานะครับมีตึกแถวทำเลดีราคาไม่แพงมากคุณก็ ติดตามได้กับ Estate Corner โคราชนะครับ ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับผมชาย Estate Corner โคราช สวัสดีครับ